เบื่อไหมคะกับการทำงานให้กับคนอื่น รายได้ก็เท่าเดิม ค่าใช้จ่ายก็มากขึ้น อยากจะเติบโต อยากจะมีรายได้ที่มากขึ้น ก็ต้องเป็นเจ้าของกิจการค่ะ แต่การที่จะเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวนะคะ วันนี้นะคะครูนกเอาแนวคิดดีๆสำหรับคนที่อยากจะเป็นนายตัวเอง หรืออยากจะประกอบธุรกิจของตัวเองนะคะ ต้องมีแนวคิดแบบนี้เลยค่ะ หนึ่งนะคะ คิดใหญ่แต่เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ค่อยๆสร้างฐานค่ะ การตั้งเป้าให้ใหญ่นะคะ แล้วเริ่มจากสิ่งเล็กๆเนี่ยคือการวางแผนระยะยาวค่ะ การทำเป็นขั้นเป็นตอน ค่อยๆเริ่มกิจการและค่อยๆสร้างฐานนะคะ อย่างเช่นนะคะ ถ้าเราอยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ แต่เราไม่มีทุนเลย เราก็เริ่มจากการเอาสินค้าของคนอื่นนะคะ การเอาแบรนด์ของคนอื่นเนี่ยมาลองขายดูก่อน แล้วก็ศึกษาลูกค้านะคะ ลูกค้าที่มีอยู่ในมือเนี่ยมีลักษณะยังไงบ้าง มีปัญหาอะไรบ้างที่เราจะพอแก้ปัญหาได้ แล้วก็ค่อยมาสร้างผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองค่ะ หรือสร้างแบรนด์ของตัวเองเพื่อขายต่อนั่นเอง อันนี้นะคะก็คือแนวทางในการสร้างสิ่งเล็กๆ แล้วก็ค่อยๆขยายไปสิ่งที่เติบโตขึ้นค่ะ ข้อสองนะคะ เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาไม่หยุดพัฒนาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ ที่เข้ามาช่วยในเรื่องของทางการตลาด มาช่วยในเรื่องของเอ่อตำรับสูตรในการทำสูตรของเครื่องสำอางก็ตามค่ะ ตรงนี้เราจะต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา ไม่อย่างนั้นแล้วคุณอาจจะตกยุคก็ได้ เพราะว่าการทำธุรกิจของตัวเองเนี่ยหากเราไม่ศึกษาเทรนด์ใหม่ๆเลย มันจะทำให้เรายึดติดนะคะ พอเรายึดติดแล้วเราก็จะตกยุค เราก็จะตามยุคใหม่ๆไม่ทันเลย อย่างเช่นในเรื่องปัจจุบันนี้นะคะ เอ ไอ เป็นส่วนสำคัญมากที่เข้ามาช่วยในเรื่องของทางด้านการตลาดก็ตาม ซึ่งถ้าเรารู้ตรงจุดนี้นะคะ ก็จะช่วยทำให้การทำการตลาดของเราง่ายขึ้นนะคะ สามนะคะ ทำงานหนักและสนุกกับมัน การทำธุรกิจของตัวเองหรือว่าการเป็นนายตัวเองนะคะ จำเป็นอย่างมากเลยค่ะ ที่จะต้องทุ่มเทให้กับงาน การเป็นผู้ประกอบการหรือว่าการเป็นนายตัวเองเนี่ยจะต้องรับภาระหน้าที่มากกว่าการทำงานประจำอย่างมากเลยค่ะ ซึ่งนั่นก็หมายถึงการที่จะหารายได้เข้ากับกิจการ หรือรับภาระค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่จะต้องจ่าย ตรงนี้ค่ะคือความรับผิดชอบที่มีความแตกต่างกันมาก ดังนั้นการทุ่มเทในงานเนี่ยก็จะทุ่มแบบเต็มกำลังค่ะ แต่การทำงานก็ต้องมีการ balance ชีวิตนะคะ จะต้องมีความสุขแล้วก็สนุกกับงานด้วยค่ะ ถึงจะประกอบกิจการแบบยั่งยืนได้ การทำธุรกิจที่ไม่มีความรักในงาน หรือว่าไม่มีความสนุกในงานเนี่ย มันจะทำได้ไม่นานค่ะ ดังนั้นการที่เราจะเลือกธุรกิจอะไรสักอย่างที่เราจะลงมือทำเนี่ย ก็ต้องเอาความสุขและความรักเข้าไปเลือกด้วยนะคะ สี่นะคะ มองปัญหาให้เป็นโอกาสค่ะ ไม่ใช่อุปสรรค เพราะว่าการทำธุรกิจนะคะ ไม่ว่าจะเล็กหรือจะใหญ่ ย่อมเจอปัญหาอยู่แล้วนะคะ และถ้าเราคิดว่าปัญหาทุกอย่างที่เข้ามา มันคือโอกาสที่ทำให้เราพัฒนาสินค้า หรือการบริการของเราให้มันดีขึ้นกว่าเดิม มันก็จะทำให้การทำงานของเรามีความสนุกมากขึ้น ทำให้งานของเรานะคะ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ ห้า นะคะ กล้าที่จะทำอะไรที่มันแตกต่าง สร้างจุดขายให้กับตัวเอง เพราะว่าคนที่มันแตกต่างเท่านั้นค่ะ ถึงจะมีจุดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ตัวเองได้ หากคุณไม่ได้โดดเด่นกว่าชาวบ้านเขาเลยเนี่ย คุณก็ไม่ได้เป็นที่จดจำของลูกค้าได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ จงสร้างเอกลักษณ์ของแบรนด์คุณให้ได้ค่ะ นี่คือแนวคิดนะคะ ห้า ข้อที่ครูนกอยากจะเอามาฝากคนที่อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองค่ะ เพราะว่าถ้าคุณมีแนวคิด ห้า ข้อนี้แล้วนะคะ คุณจะทำธุรกิจได้อย่างเติบโตและกิจการรุ่งเรืองได้ค่ะ เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนแนวคิด เริ่มต้นเป็นนายตัวเองวันนี้ค่ะ ถ้าคุณต้องการความรู้ดีๆแบบนี้กับการทำธุรกิจของเครื่องสำอางนะคะ ก็อย่าลืมติดตามครูนกไว้ค่ะ แล้วครูนกจะออกมาให้ความรู้ดีๆแบบนี้กับทุกคนอีกค่ะ แล้วเราไปเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย